สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมภูวนาดิตพึ่งนะครับได้มานั่งอยู่ที่ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งดินแถบนี้นาแถบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนาดินทรายนะฮะบริเวณ เขาเรียกว่าที่ราบสูงเชิงเขานะครับไม่มีชลประทานอะไรเลยนะครับดินที่นี่ส่วนใหญ่นะครับ เป็นนา ดินทรายนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยฮะนี่ ทรายเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยฮะนาดินทรายมีหินปนด้วยครับนะซึ่งไม่ค่อยมีธาตุอาหารแล้วครับนาส่วนใหญ่ที่นี่นะครับผลผลิตก็จะไม่ค่อยได้ดิบได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับ เกษตรกรที่ทำนาดินไม่ดีแบบนี้นะครับ กับ ได้ผลผลิตที่ดีนะฮะเป็นน่าอัศจรรย์จริงๆนะครับตามผมไปเลยครับ อ้าวสวัสดีพี่คอง สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงเก้าอี้คุยกันหน่อยนะครับตรงนี้เขียงนา นะขออนุญาตนั่งคุยกันนิดนึงนะครับพี่นะ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่กับเกษตรกรที่ทำนาผืนนี้แล้วนะครับ เอ่อคุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ประคองสมใจค่ะ
เออนะครับพี่นาแถวเนี้ยพี่มันเป็นดินดินทรายออกร่วนๆซึ่งมันก็ ไม่ค่อยได้ข้าวเนาะ
ไม่ค่อยได้ข้าวค่ะ
ดีๆเลยพี่ลองลองสัง สังเกตตั้งแต่ทำมาเนี่ยพี่ได้ประมาณ กี่ถังกันครับ
เมื่อก่อนก็อยู่ที่หกสิบเจ็ดสิบถังค่ะ
ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเพราะว่าปกติถ้าเกิดหน้าแล้งเนี่ยน้ำก็ไม่มีเลย
ประมาณค่ะ ไม่มีน้ำเลย
ถ้าหน้าฝนเลยก็
บ่ามา
บาง
น้ำเขาลง บ่าเต็มทุ่ง
ท่วมข้าวเลย
ท่วมข้าว
อืมมันก็ต้องทำนายากหน่อย ใส่ปุ๋ยทั่วๆไปที่บอกได้เจ็ดสิบแปดสิบถังนี่นะ สภาพดินมันเป็นยังไงพี่
เมื่อก่อนน่ะ ดินมันจะไม่กินปุ๋ย
อืม
มันเหมือนเป็นเราเดินนี่เหมือนมันจะลื่น
อืม
เราต้องจิกปลายตีนเดิน
อืม
ในน้ำ เวลานั้นนะ เวลาเราใส่ปุ๋ยเข้าไปอ่ะ มันจะถ้าเขียวก็แค่อาทิตย์เดียวจะเหลือง แล้วถ้าเราเอามาใส่ใหม่ก็เหมือนว่า
อืม
ไม่กินปุ๋ย เหมือนก็จะเขียวแค่ปลายใบนิดเดียวแล้วก็จะเริ่มเหลืองต่อ
อืมนี่พูดถึงปุ๋ยตลาดทั่วๆไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่ต้องต้องเพิ่มทุกปีทุกปีไหม
มันก็ต้องใส่เยอะ ใครบอกว่าอะไรดีเราก็ต้องไปขนเอามาใส่
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ดีอ่ะก็จะเขียวแป๊บเดียวก็เหลืองต่อ
อืม อ๋อแล้วผลผลิตมันก็ไม่ได้มากมายไปกว่านั้น
ไม่ได้มากค่ะเหมือนมันจะมีแค่ต้นเดียวไม่มีการแตกกอ
อ๋อไม่มีแตกกอก็คือมันก็เลยไม่ได้ผลผลิตอะเนาะ
ใช่ ไม่ได้ผลผลิต
แล้วดินมันก็จะแข็งหน้าดินที่พี่พูดนะมันจะแข็งไปเรื่อยๆ
ดินแข็ง แน่น
แน่น ก็ไม่ดีทำนาไม่ดี
ไม่ดีค่ะ
เออตอนนี้พี่มารู้จักกับปุ๋ยโยนิกของบริษัทยูวีไลท์แล้วเนี่ย ดีไหม
ครั้งแรกก็ลองเอามาใส่เลยก็
เหรอ
เรียกว่า แบบผลผลิตที่เราเคยได้แล้วเราลดปุ๋ยไปครึ่งนึงแล้วเราใส่ผลผลิตเราก็ยังไม่เพิ่มขึ้นครั้งแรกเลยนะ
ครับ ยัง
ยังค่ะแต่ว่าปุ๋ยเราลดลงไปละคือว่าเราไม่ต้องเพิ่มปุ๋ย
อือหือ อ๋อคือ
เหมือนปุ๋ยท้องตลาดอะเราไม่ต้องเพิ่มเยอะขึ้นไปอย่างนั้น
อืมก็คือใส่ปุ๋ยโยนิกเนี่ย ข้าวก็เขียว
เขียวค่ะ
แต่ก็ใส่น้อย
ใส่น้อยลง
เออแล้ว ผลผลิตรอบแรกดีไหม
ผลผลิตรอบแรกก็ บอกได้เลยค่ะว่ายังอยู่เท่าเดิมที่เราใช้ปุ๋ยตลาดเยอะๆค่ะ
อ๋อไปเปรียบเทียบ
แต่เราลดปุ๋ยไปครึ่งหนึ่งค่ะ
อืมหมายถึงว่าพี่ใส่ปุ๋ยน้อยลง
ค่ะ
ผลผลิตเท่าเดิมอยู่ในปีในคราวแรกเนาะ
ใช่ ค่ะ
ในคราวแรกก็คือเราไม่ต้องเพิ่มปุ๋ย ตลาดเยอะมากมาย
ไม่ต้องค่ะ
ปกติต้องเสียเงินเพิ่มไปอีกใส่ไปอีกเพื่อจะให้ข้าวดีแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งของเราก็ใส่แค่ สิบกว่าโล
ค่ะ
แล้วได้ผลดี
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วรอบสองพี่ไปใส่แล้วเป็นไง
รอบสองก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น มันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นมาแล้วก็ดินเราก็จะเริ่มนุ่มตีนขึ้นมาเรื่อย
เออ อืม
จนนับปัจจุบันนี้ค่ะสองปีสามปีสี่ปีที่ผ่านนับขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ผลผลิตดีขึ้นมาเรื่อยจนปัจจุบันนี้ก็ได้เกียนกว่าค่ะ
โอ้ขึ้นมาเยอะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วปริมาณการใส่ปุ๋ยพี่เพิ่มขึ้นไหม
ปริมาณการใส่ปุ๋ยเราก็ใช้น้อยนะใช้น้อยกว่าที่ตามที่เราใช้ปุ๋ยตลาดเราก็จะใช้อยู่แค่ประมาณสูงสุดเลยก็จะอยู่ที่สิบห้ากิโลต่อครั้ง
อืม อ๋อ ก็ก็ไม่ถือว่าไม่สูงนะถือว่าน้อยแล้วดินเมื่อกี้พี่บอกว่ามันมีมันมีหน้าดินมีมวลดินขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไม่สูงค่ะ
พี่สัมผัสได้เนาะเพราะพี่ลงไปในนาเองนะ
ใช่
ซึ่งจะให้ผมลงผมตอนนี้ยังยังไม่อยากลง
ลงไปดูได้นะว่ารับประกันได้ว่าเนียนตีนกว่า
<laughs> เหรอ เออ
เมื่อก่อนนี้เราจะลงไปดินเราจะลงเดินเหมือนมันจะเป็นเม็ดเม็ดแต่ณปัจจุบันนี้ดินเนียนตีนกึบลองลองลงไปเดินได้นะคะ
เออ เออ โอ้ยไม่ลงดีกว่าเอางี้ไหมพี่ผมอยากจะเห็นรากข้าวที่บอกว่าอันนี้นาเพิ่งพี่เพิ่งเริ่มทำใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
เอออยากดูว่าปุ๋ยโยนิกเนี่ยมันไปส่งเสริมยังไงให้พี่ได้ละเกียนกว่า พี่ถอนต้นข้าวมาให้ผมดูสักต้นหนึ่งได้ไหมว่ารากมันเป็นลักษณะยังไง
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นพี่พี่ลงไปแล้วกัน <laughs> พี่ลงไปถอนให้ผมดูหน่อย
ถอน ถอนข้างๆก็พอแล้วให้ถ้าลงไงตะทีลงถอนให้หน่อย
ได้ได้ครับ อ่ะพี่ทีให้พี่ที <laughs> โอ้มีตัวช่วยนะครับ ให้ให้พี่ที
จะไปเอาต้นยังไง
นะ เนี่ยต้นนี้ก็ได้เนี่ยถอนเล็มๆมาดูที่ว่า
นี่ต้นกอปอเนี่ย
ดูที่ระบบรากที่ใส่ปุ๋ยโยนิกเนี่ยกับดินที่มันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งมันเป็นมิติใหม่แห่งวงการการใส่ปุ๋ยในนาข้าวเลยเนี่ยพิธีกอใกล้ๆเนี่ยพิธีจะเดินไปไหนไกลนะครับเนี่ยเออเออถอนโคตร
นี่เอากอ กอใหญ่ นั่นคนลงถอนอย่างดี
เออนี่นะครับ เขย่าเออดูกันนะไม่ต้องเขย่าก็ได้มั้งเดี๋ยวผมขอดูดูหน่อยฮะ เออนี่นะครับนี่ไงเห็นภาพไหมนะครับ นี่ฮะ อันนี้ใช่ไหมพี่ที่พี่บอกว่าดินมันฟูขึ้นเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ แล้วรากขาวพี่ดู รากข้าวซึ่งมันคงต้นยังไม่ใหญ่เนาะรากมันก็คงไม่
เมื่อก่อนมันจะเป็นรากแดงๆค่ะ
อือฮึอือฮึเออ
รากจะไม่มีรากขาวแบบนี้
อ๋อ
ถอนขึ้นมาจะรากสั้นๆ แล้วก็แดงๆ จะไม่
อืม
ไม่กินปุ๋ยดีอ่ะ
เออแต่นี่สังเกตนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นรากขาวทั้งนั้นเลยนะฮะซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ดินทรายอ่ะ เออ มันเขาจะไม่ไม่ไม่มีรากเยอะขนาดนี้หรอก นะแต่ในตอนเนี้ยมันรากขาวเต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะสังเกตได้นะครับ
ใช่
แล้วก็นี่ครับจะเห็นเลยนะครับนะฮะท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมรากขาวออกมาจีมเลยนะฮะเยอะไปหมดนะครับรากขาวๆนะแตกใหม่นะ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปนานยังครับเนี่ยใส่ปุ๋ย
ได้สามวันแล้วค่ะ
อ๋อใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยโยนิกไปสามวัน แล้วเห็นรากข้าวออกมาแบบนี้เลย
ค่ะ
อ่ะพี่ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
อืม แล้วปีนี้ไอ้นาแปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะ
ยี่สิบเอ็ดไร่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดไร่ เอ่อคราวที่แล้วพี่ได้กี่เกียน
เกือบยี่สิบสี่ตันขาดนิดหน่อยค่ะ
โอ้ยขอบโอ้ยดีใจด้วยเลยนะฮะถือว่าได้เกินไร่นะครับนะฮะได้ยี่สิบสี่ตันกว่าเหรอ
ค่ะ เกือบเกือบยี่สิบสี่ตันค่ะยี่สิบเอ็ดไร่
โอ้ก็ถือว่านาดินทรายแบบนี้นะครับ แล้วผลผลิตที่เพิ่มขึ้นมาแบบนี้พี่ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
เออนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เอาต้นข้าวไปล้างน้ำก่อนเดี๋ยวดูดิว่ารากมันมีเกิดมาใหม่เยอะไหมนะครับ ตามผมมานะครับ แม่ถ้าถ้าพิธีแต่ทีไม่มาล้าง
แต่ที่
โอ้ พอแล้วครับ
ล้างเองไปแล้วอะ
ล้างแล้ว โอ้นี่ครับ เห็นภาพไหมนะครับ นะฮะโอ้มิน่าครับเนี่ยฮะ หว่านปุ๋ยประมาณ กี่วันนะ
ได้สามวัน
สามวันดูนี่ครับนี่ครับรากขาวนี่โอ้โหนี่เกิดแซะเลยนะครับนี่นะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โหนี่นี่นี่เห็นไหมรากกำลังพุ่งเลยนะครับนี่นะฮะเห็นไหมอ๋อนี่ปุ๋ยโยนิกจะตอบโจทย์เรื่องการ เดินรากของต้นข้าวได้เห็นภาพนะครับนะฮะอันนี้ผมซาวดินทิ้งไว้แล้วเหลือแต่รากอย่างเดียวนะครับขาวโบ๊ะนะครับนี่นะฮะพี่คองนะฮะเป็นอย่างนี้หมดทั้งอันไหมพี่
เป็นหมดทั้งแปลงแล้วค่ะ
เหรอนี่ขนาดต้นเล็กยังพอถอนได้นะแต่ถ้าเกิดต้นใหญ่ถอนไหวไหม
ค่ะ ต้นใหญ่ก็น่ากลัวจะต้องหัวทิ่มหน่อยยังค่ะ
<laughs> เออก็จริงนะมันต้นนี่มันต้นน้อยนะรากขาวกรุเลย ในเมื่อค่าพี่ดีนะครับผลผลิตพี่ได้เต็มที่เลยเนี่ยมีคนมาถาม ปุ๋ยจากพี่ไหม
มีค่ะ มีคนมาถามแล้วเมื่องวดที่แล้วที่ข้าวเราสวยๆ มีคนมาแอบดูเย็นๆจะมีคนขี่รถมาดู
เหรอ
ค่ะ แล้วเขาก็มาสมัครหนึ่งรายค่ะงวดที่แล้วนี่นะคะ สมัครแล้วก็ซื้อไปใช้ค่ะ
อ๋อสมัครแล้วซื้อหลายเยอะแล้วไหมครับตอนนี้ตอนหมู่บ้านพี่ตอนนี้ใช้ปุ๋ยโยนิกเยอะไหม
ก็ใช้เยอะแล้วค่ะ
เออเพราะว่าพี่เขาเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายด้วยเนาะในเรื่องของขายปุ๋ยพี่ขายดีมากๆเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ขายดีค่ะ
เดือนกี่ตันเนี่ยพี่ขายได้เนี่ย
เดือนหนึ่งก็เยอะอยู่ค่ะหลายตันอยู่ค่ะ
เหรอ หลายตันนะโอ้โหก็ถือว่าเออเป็นสิ่งที่ดีทำให้เกิดรายได้ในครอบครัว
ค่ะ
ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ พี่ช่วยฝากถึงชาวนาหน่อยครับ ที่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยยูโอนิก ให้ลองมาใช้ปุ๋ยดูสิครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนค่ะ เกษตรกรทุกท่านค่ะ ที่ยังไม่เคยได้ใช้ค่ะ มาลองใช้ปุ๋ยยูนิคกันค่ะ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยก็หว่านได้สองไร่นะคะ และเขียวดีดินดีรากเดินดีค่ะ กอใหญ่ตะต้นแข็งค่ะ ใบเขียวค่ะ
โอ้โหดีเยอะจัง โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่ประคองนะครับนะ โอเคนะครับนะ
ค่ะ
ขอให้พี่ผลผลิตได้เยอะๆขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ กับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ยูไลท์ปุ๋ยยูโอนิกครับ
ค่ะ
คราวหน้าผมจะพาสมาชิกทุกท่านนะครับ ไปดูแปลงปุ๋ยยูโอนิกกับพืชอะไรนั้น ขอให้ติดตามใน YouTube ไลน์ Facebook ของบริษัทยูไลท์กันนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ
ปวดตับพืชไม่กินปุ๋ย ใส่เท่าไรก็ไม่โตสักที อ๋อ ง่ายนิดเดียว ขอแนะนำปุ๋ยพลังทอร์นาโด ปุ๋ยยูโอนิก ปุ๋ยยูโอนิก ปุ๋ยเกรดพรีเมียม นวัตกรรมพลังทอร์นาโด ใส่แล้วดินดี รากเดิน ผลผลิตเกินคาด ปุ๋ยยูโอนิก ใช้น้อย ผลผลิตเพิ่ม คุ้มค่า คุ้มราคา แก้ปัญหาดินแข็ง ดินแน่น ดินขาดธาตุอาหาร พืชโตเร็ว ติดผลดก คุณภาพดี สีสันสวย ปุ๋ยยูโอนิก มี สาม สูตรให้เลือกใช้ เหมาะกับทุกพืช ทุกพื้นที่ ท้าพิสูจน์มาแล้วทั่วประเทศ เห็นผลไว ได้ผลจริง กล้าท้าให้ลอง สนใจใช้ปุ๋ยยูโอนิก ติดต่อได้ที่ร้านตัวแทนขายปุ๋ยยูโอนิกทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า ห้า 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 ห้า